บัดเน มอนุสนสืบเรื่องชาดกเทศนิทานไข มหาผลชมไพ ดาดละลาดงกวาง หลังจากหลวงพันใดทบพามไปตามสองมองเมืองเขาเล่าเย็นแดนดันดุงเดียว ลัดเลงเที่ยวนั้นถึงเขตพระฤาษีพระมุนี ทรงศีลเสืออาจนตาทาน ราติการสิมาเยี่ยมสวนเลียโยนั้นคอยตำคำพ่อดีมืดมัวสิเศร้าหอนพรกาย ลวงเข้าไปหอดใต้ไหวท่านพระฤาษีอัญชุลิโยโยกอภิวันธนาน้อมจอมมุนีก็เลยเบาจับสำเนาธิดาเจ้าสิมาบวบบีนั้นถึงพีเรื่องยัง พระเวทมาอยู่ยังนั้นกลางป่าเพนาทบพามรู้ นี่เมืองมาเพราะทำทานสู่ประการเมื่อสิ้น มาถือศีลอยู่ในดาวดอมมาเสและลูกอ่อนยังผ้าพรหนุ่งข้าเชียงทอนั้นแนวสิให้กะบอมิม ยังนำมาหอดพี่สิปีปุ่นนันบุญขอสั่งบ่มีเมืองพอบ่อยากอายเด่นฟ้าม หรือเสียมาควาลาสองกุมารลูกท่านเจ้ากะสร้างหน้าด้านสิกวนท่านอยู่บ่ว่าพระได้ยินเพื่อนายตกประมาณนั้นเสียสี ซ้ำถูกตีไปข้างอาวัสจันอุปาทิโทโลเสนีสังหูดีสอดส่องจังแม่นไทยถูกต้องนั้นถึงมองบอนประสงค์ สร้างงูจากสอดทรงหาทิ้งนั้นมันแก้วบอบแม่นแนวละเด้อกูสิคู่คืนในยืนเสือเอาละเด้อข้าวนี้ปัญญามีใส่อีกเทือนี้จากเสือมาพ่อแค่สิดีแยกกะสั่งมัน มาจนตอกว่านั้นบ่ได้วันเสียวจริงคิดแล้วลิงเห็นทางวางสิงหาก่อนแก่เลี้ยวจึงแลดูหน้าอาจุนตาแจ้งตอบยืดตัวตรงตวาดเบาพระคุณเจ้าอย่าเก้าจำฟังความผมสักวันหน้าอย่าฝ่าว่าจะใครโอ้ยท่านทรงสินขี้ไผ่สิเก้าจะละวังบางผมเดินทางเข้านี้บัญชามีได้เข้าป่าเสมาเถิดพระเวทเจ้านั้นขึ้นเข้าสู่ปลาง นะ บ่แม่นผมนี่อ้างผู้หันปากกับคนเดียวนี่แล้วอาสาเที่ยวทางอกจึงผ่านลงมาถึงพี่เช้าสิพี่ทั้งคายมีหลายแต่หากหลายหลายกะหลายตั้งแต่ไม่ล้ำสิใส่กะบ่เบียม ได้บักเท่าผู้นี้กะกาเที่ยวเดินเดียวเหลียวบางคนนี่มันแขกเยอะสนาวเพียงเว่าเปลี่ยนประสงค์องเจ้าจับสำนองให้มันมวนเขียนว่าพระผมจึงไหวสิคอยยังนั่งนำ เลือสีนางหางำเพราะถือศอกตะพามกาบในตำนานกะยอมรับบอกว่าเทวดาช่วยจึงเออไว้พรำยังมียังกะโยมอบเมียงกะโยมอบผลพลามากไม่กะยอให้สู้กิน ราติการพันสิ้นฟ้าสว่างเวหาพระสิไกจึงขอลาห่างพระฤาษีทอง องค์มูนี้กะจาเว้าพันลานาบุญบอกตะวันออกเดสีทางนี้ไงท่านไป เข้าลูกนั้นซื้อไว้คันธมาดดวงหอมไกลจากภูเขาเมียนมานาที่กว้าง ผู้เขาหลวงอยู่ทางหน้าภายหน้าดอกกว้างใหญ่เดียระดาษมูไม่ไปนาสิวงยิน เว้นจากแล้วสิเป็นแขวเฮาเอีย คือนางเห็นปุ่นเปียงดาดลาลาเนียวไม่สาดอยู่ในอีกะลายล้นสารวนมากมูมองนั้นคุ้มมองนั้นอยู่หอมห่วยสากกว้างกว้างสวรรค์ ที่ว่างนั้นเป็นมองอยู่พระสันนอนอาวันสอนทิวทัศน์ทุกสถานเที่ยวที่พระยินดีได้ฟังแล้วก็เลยจ่าตั้งท่ากลมกับลาเพียนภายเสียใส่อย่างอื่น ลงจากนั้นถึงไหวขาวสวยขลาดเหมือนบืนสลนเสลือกลมสมโสกุ้งกุน จนว่าพามนิองโอยโอยโอดเจ็บแอวเป็นมาลงสมเสวกะสานดอกทุ่งเปียงเก็บเอาเองยาหวานผู้พันบังปาเดกแยกเมืองอาทิตย์กาตะวันขึ้นออกว่าสวยเกือบสิมุดมอดมวยโอสวยใหญ่ดอกกิ่งกิ่งขอบผู้เงียงแล้วนอกูรอกข้าวก็เส้นกุมจังเม่นตันหาอมคมใจดอกมัวมืดเปรียบเสมือนหมอกมัวดอกมัวมงบ่ซองอินเท่าสิตายก็บ่เว้นหูเด่นเห็นประจักษ์สร้างทอนอเม่นของมักเม่นสิตายก็ยอมแล้วเมื่อสู่แนวเก็บเนียนแนวหมุนเวียนเคลื่อนที่จอละเยินเยินเดินเข้ารอกป่าพุง ถึงเขตสูงนั้นดงป่านั้นไพนามีนานากูกอกอกันเป็นสันเมเถาวันพันเกี่ยว พันเกี่ยวโอ้ยเกี่ยวย่อย่อยจอนเป็นมาลิงติงตอนโยมหยาทั่วแดนดอกดูดัวเดลาดาดูสวยกระแสงส้มสาวพองจวงจันคู่เข่งคมไข่คิงไข่ต้นมะคาคมมะขามแล้วคุ้มขับคาคมไม่มูขะแดงต้นจางนาวแนวหมูสมุนไพรเพียงป่วยพาฝากเปื่อยเป็นปุ่มอุ้มคุ้มหอยตงเต็งตีนตั้งกะอุ่นต้นเต้นข้างเมมย้อนแขน นะ แล้วแต่นต่อเพึงแมงมูผู้มาลินบินบอยบนว่าพูนเมียนตองตอมตามใต้ต้นตัวตาตีแตนต่อยตองตีนไตต่อยต่อตุกขมาเต้นพันลมคุบดอกข้างแตนมือขวาตบต้อยตาเต็มตองกระเต็มตามตองตาพามตอดต้อยขันตาผูดเป่าตึงต่อท่อมาตุมมือนงมตาตุมเตต่อมือนงอมาคำเบิ่งตาเต็มต้องพามาหน้าลงอ่องหามึงเอ้ยโพดช่วยเลื่อนตอดวางเงินกูบ่ห้องมึงมาต้องตอดต้อยตาม นะ ตอนนี้สาโลกเมาบ่อยากเล่าไปลายเสียเวลาคุณยายผู้อยากฟังกันนาพ่อแม่โอ้ยขั้นสิจาเมื่อเกี้ยงอันเฟียงไฟไหม้ป่าพันลานาบ่ทวนกาลายล้วนมากมีเพิ่นจึงได้กล่าวชี้เอิ้นว่ามหาพูนแปลว่าแนวไพศาลบอนมหันพันทรงสัตว์ในดงแดนนี้หมูชะนี หมูหมีชะนีป่าทั้งวัวควายสร้างมามาแม่นดอกมังเมยมากหมูเก่งกวางป่าเสือเสียงอัศนีนกใหญ่ปานพญาสร้างบ่จักมากอยู่ตามทางพ่อผ่านมีตะการลากหล่นจนเอินดอกนับบ่ไหวจนคูดอื่นนับบ่ไหวชู้ชกเข้าป่าไม้มุ่งใส่พระสนอนถึงยามนอนกับปินแขวนอู้เทิงไปไม่จังว่าหลายวันได้แต่เดินไพ่ทวนทีหลายลาตีพันพลกระเทิงมองปองไม้เมื่อนั้นพามลวงง่ายหอดเดินเนินสวรรค์ออกเมียวอัศจรรย์งามงดดังพระอินทร์ฤาษีตานดังพระฤาษีตานภูมิสถานแถวนี้เขียวกระจีดอกไม้ป่าเสียนานะลาแก้มดังอินแต้มแตงปลาม เหลียวเบื้องทางนานาเป็นสาดอกบัวหลวงเบิดทั้งปวงคือคำที่พระฤาษีเว้าโชกของเอาจริงแจงบ่เสียแห้งมวนป่าเข็นสนาปลาเวทแววตาพามเท่าอิ่มใจเมื่อนี่เขาบ่ได้ตาเว้นใบผิดยามเลิกว่างามรอวันหลังจังสิไปตอนเศร้าอีพอ ตอนมาสีนางเจ้าสิกลับมาจากป่าบ่เป็นพระแท้ๆพระนางเจ้าสิบ่ยอมลูกกับแม่อยู่พร้อมเพียงหักเสมอตาไผสิมาพ้อยพัดส่วนสิขัดขวางไว้ล้อนางไปในดาวถึงเข้ามาเลิกมืออื่นเศร้าจังควันเข่าดุงขอคงสิได้อ่อนน้อยสมดังกัดใจหมายนอนพักไก่บนดอยเพื่อสิค่อยมันแกงจึงจัดแจงนอนเล่นใจเย็นเย็นถ้าเมื่อไม่กลอยเปอร์เซ็นต์จะต้องได้โดยแท้แน่นอน จบบทบาทสิพักฮอนก่อนไว้โยติกามีแปดสิบพระคาถาสิไว้ผงโลกเรื่องมาพ้นสุดเสียงจบสำเนียงบ้านหอดดานอาวสานสิพักไป สิลองแหลม นะ ก่อนละโย นอน